ครับผมสวัสดีครับ พูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่ กาญจนบุรีอำเภอนะ อำเภอสังขบุรี กาญจนกาญจนบุรีนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> คันนี้นะครับติดตั้งเสร็จแล้วรอเก็บรายละเอียดเก็บสีกับชุดติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับอันนี้เจ้าของพ่วงมาจองไว้แล้ว ชอบไหม ชอบไหม ไม่ชอบไม่ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดู <laughs> อ่านะครับอ่ะเนี่ยหนูลองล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 งดูลงดูลงง่ายไหม อ่านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟ เลี้ยวไฟหรี่ แอล อี ดี หน้าและหลังให้ติดกับตัวเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวเก่านะครับเอ่อ จะเป็นเบาะลายเสือหลังคาสีดำเก็บชายเป็นสีแดงให้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอเพิ่มกันศาสตร์สามด้านด้านละแปดร้อยนะครับด้านละแปดร้อยเบาะลายเสือนะครับ ถามว่าตัว วี ไอ พี ได้อะไรบ้างนะครับ เหล็กจับกันตก ด้านฝั่งฝั่งมอไซค์ เหล็กจับกันตกด้านหน้าจับดูลูกถึงไหม อ่าจับกันตกด้านหน้าก็มี เหล็กจับกันตกด้านหลังก็มีนะครับอ่ากระจกมองหลัง เราก็มีให้นะครับ กระจกมองหลังเราก็มีให้ อ่าแล้วก็ตะกร้าเก็บของใต้หลังคาเราก็มีให้ด้วยนะครับ ตะกร้าเก็บของกระเป๋าเก็บของด้านหลังเราก็มีให้นะครับสำหรับท่านที่ไปจับจ่ายตลาดนะครับ ก็เอาของไว้ด้านในมีหัวกุญแจให้ล็อกล็อกให้ด้วยนะครับ หรือหรือสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมว ผมต้องพูดย้ำไว้ก่อนนะไอ้พวกที่มาลามากับผมเนี่ยไอ้เรื่องน้องหมาน้องแมวเนี่ยอย่าคอมเมนต์ให้ผมเห็นเด็ดขาดผมฟ้องกลับเลยนะ ตัวนี้นะครับเอาไว้ ใส่ของ จับจ่ายตลาดก็ได้สบายๆสำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมว พาน้องไปเที่ยวได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่อันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเป็นโช้คสี่ตัวมีบวกเพิ่มนะครับมีบวกเพิ่มนะ ช่างตั้มอยู่ระยองนะครับส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยนะครับเป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับก็ประมาณนี้เลย เจ้าของพ่วงมาจองไว้ละสาม นะครับนี่แหละครับที่จะ พาน้องไปส่งที่โรงเรียนรับส่งน้องที่โรงเรียนใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับใช่น่าแหละครับน่ารักน่ารักจริงๆอ่าประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ จองคิวนานกันนะครับ เดี๋ยวนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันที่ นครราชสีมานะครับอาทิตย์หน้าเราเจอกันที่นครราชสีมานะครับ วันนี้เราอยู่ที่ กาญจนบุรีนะจ๊ะนะจ๊ะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและขอบคุณผู้ติดตาม สองแสน เกือบ สองแสน คนแล้วนะครับแล้วก็ เพื่อน ห้าพัน คนช่างรับเพื่อนไม่ได้แล้วเพราะเต็มนะครับยังไงก็กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณ ทุกช่องทางนะครับครับผมสวัสดีครับ
เออจอยอยู่ก่อน
ทำรอระยอง